แล้วคือฝั่งนู้นเขาไม่รู้จักกันก็จะคุยกันยังไงวะ
แล้วคุยกันได้
คุยได้คุยได้
เสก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 ขวาเสกซ้ายเสกเสกเสก
เออได้เอออยู่ฝั่งกูกูก็รู้จักกันไงเนี่ยกูกันกัน
ไม่แต่เขาจะมีคนนึงไงเขาจะตึง
เสกเสกขวาเสกซ้ายเสกเสกเสก
เออได้เอออยู่ฝั่งกูกูก็รู้จักกันไงเนี่ยพร้อมเฮียอะไรกูยังไม่พร้อมเลย
ไม่แต่เขาจะมีคน
เอาอย่างลบตัวเอาการ์ดจอการ์ดก็ได้
เสกเสก
ใช้การ์ดจอ GT 1030เล่นอยู่นะ
เสก
เยี่ยวใส่การ์ดจอแล้วมึงก็เช็ดมันเสียบ
ตลกเหรอไอ้ซอฮะมึงตลกเหรอ
มันตลกมากๆเว้ย
ตลกเหรอฮะ
เฮ้ยเหี้ยต่อยยังแรง
เหี้ยต่อยกันต่อยคอมก็ได้ต่อยการ์ดจอ
พร้อมกับบอกว่าไม่มี
ใช่หรอจะไม่มีหรอ
ไม่มีอะไร
น้องเขามาปะ
แต่ที่อยู่ที่เราทีไร
น่าจะ จะชอบไหมนะ
ที่ค้างทุกทีเลย
ใช่ใช่
ขึ้นสีเขียวตลอดเวลาเลย
ไอ้ดิวขอลิงก์ดิหน่อยเด้
เฮ้ยชื่ออย่างเซียนเลย
เอานี้มา
เฮ้ยได้ยินเสียงหัวเราะเลย
ใช่
จริงจริง
นี่ชื่อฟาดมา
เดี๋ยว fuck you man
เหี้ย
เออมันเข้าแล้วแต่มันไม่เข้าดินมาวะทำไมวะ
เออไม่น่า
ส่งแล้วส่งแล้ว
เนี่ยเออเข้าเกมแล้วเนี่ย
เอิร์ธไอรอนอะ
แต่น้องคนนี้คนละคน
แบบปีเล่นอยู่เหรอ
โอเค
กำลังจะ
น้องเขาตึงปะน้องเขาตึงปะเข้ามาแล้วต่อยทุกคนเลยปะ
เดินมาเดินมาเดินมา
เข้ามาแล้ว ไอ้เฮียหมาม่าแม่งเลยเฮียเลยวะไอ้สัตว์
สัตว์
มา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 แล้วพักหยุดชุด
เดี๋ยวดิ
ว่าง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 
สมควรเลยเฮียโดนกันต่อยอ่ะ
ทำไมเขาไม่รับแอด
ใช่ไหม
เอิร์ธสวัสดี
เป็นโค้ชได้ไหม
ไม่ได้ไม่ได้ไปอยู่ที่นู้นให้มัน
มึงเก่งเกินที่จะเป็นโค้ชนะมึงรู้ไหม
เข้ามาดิเข้ามาดิ
กูอยากเป็นโค้ชอ่ะ
ที่เป็นซิโก้ไง
ใครเนี่ยใครบ้างเนี่ย
เนี่ยครบแล้วโอเคครบแล้วฟังเรื่องเลยด่านอะไรด่านอะไรฝั่งไหน
เดี๋ยวแนะนำตัวกันก่อนไหมอ่ะจะเรียกกันถูกแล้วกูพิมพ์